หวัดดีจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋ามามามาเก็บเห็ดกับฝรั่งฝั่งโขงจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าเห็ดคันตาเลนค่ะนี่จ้ะออกมาเป็นซ้อเป็นซ้อเป็นดอกไม้งามให้งามว่าจ้าพ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะเห็ดหยังมาไปงามแท้เห็นแต่ประเทศอื่นเพิ่นเก็บคือดอกไม้จ้ะนี่ฝรั่งฝั่งโขงก็ได้เก็บคือกันจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพุ่นน่ะพูนออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนโอ้เหยียบเปื่อยถึกฝนจ้ะเปื่อยไปน้ำหังผุไปน้ำบ่เป็นหยังคอยเก็บเอายามบ่มีกะยังเก็บเลือกเอาแบบนี้ล่ะจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ๋ายามมีก็คอยเก็บไปจ้ะไปใส่อีกละเก็บไปเรื่อยๆจ้ะไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยค่ะเสียงลมแห้งๆจ้ะเสียงลมนี่จ้ะไปเก็บยาวๆไปน้ำกันเลยจ้ะนี่จ้ะดอกงามๆจ้ะคุณน่ะดอกงามๆดอกเห็ดน่ะกลุ่มเป็นกลุ่มจ้ะเห็ดอีหยังขึ้นมาออกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มแท้เห็ดออกงามจ้ะคุณประกอบแล้วเคลียร์ให้จ้ะอันนั้นน้ำสิปักมือคุณนึงเคลียร์ใบไม้ออกมันจังเก็บง่ายจ้ะยังใบไม้หนานี่คุณน่ะพี่น้องจ้ะคุณน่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 ะหน้าเพิ่นจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะหน้าเห็ดคันตะเลนคุณน่ะคุณน่ะโอ้โอ้โอ้เกาะสายอันครับผมคุณประกรณ์
ครับ
เห็ดอันนั้นโอ้ยเห็ดภาวะสายชาร์จแบตจ้ะสายชาร์จแบตเกาะน้ำดึงหน้าดึงหลังกันอยู่สายชาร์จแบตเกาะน้ำเกาะอีหยังไปเรื่อยๆดูกันไปเรื่อยๆจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะเห็ดเดือน12เด้อจ้ะเห็ดอันนี้เห็ดออกเดือน12โอ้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 ปวดขานั่งย่องย่อเก็บจ้ะคุณน่ะเบิ่งพ่อแม่พี่น้องจ้ะเบิ่งเบิ่งคุณน่ะไม่นอนทับอยู่น่ะบ่เห็นว่าทั้งนานน่ะ
แม่นบ่
แม่นหมดทิ่มไม้ทับเสยเลย
นะไม่ทับกันเลย
เห็ดอิหยังคือออกเป็นกลุ่มเป็นก้อนแท้มองนี่น่ะ โชคดีจ้ะ เห็ดที่เราตามหาจ้ะ เห็นแต่อันประเทศอื่นเก็บ อยากเก็บคัก เห็นแต่ประเทศอื่นเก็บ อยากเก็บ อยากเห็นแบบนี้ ก็บ่ได้เห็นจ้ะ ถามไผก็บ่มีไผบอกเด้อจ้ะเด้อ เก็บไสอยู่ไสบ่มีไผบอกกันจ้ะอยู่นี่ เราเคยถามแล้วจ้ะ ยามเฮา เฮาละบอกคน ยามเฮาไปถามเขา เขาบ่บอกจ้ะ อย่ามาถามเด้อ จ้างก็บ่บอก ออกแท้ออกมาจ้ะ ออกงามแท้งามว่า น่ะ เพิ่นออกนะ ออกเป็นซ้อเป็นซ้อเลย ออกก็แม่นออกหน่อยๆ ออกแท้ออกว่า เสียงลม เสียงลมแฮงแท้แฮงว่าจ้ะ ไปเฮ็ดความสะอาดจั่งใด๋ เฮาสิเฮ็ดไหวล่ะนี่เฒ่าเอ้ย คือว่ามีแต่อันนี้แท้ เฮาสิตัดไปเลยก็ตัดบ่ได้จ้ะ เฮาเก็บมือเดียว เก็บเห็ดมือเดียว เฮาสิตัดไปเลย เฮาก็ตัดบ่ได้ ตัดขาไปนำก็ตัดบ่ได้จ้ะ มันบ่ได้อยู่แป้นคืออันประเทศอื่นจ้ะ มันอยู่อันนำหนาม แล้วก็อยู่นำหญ้ารกๆ จ้ะ หญ้าก็รก ออกเทื่อละจุ่มจ้ะ ดึงเทื่อละจุ่มโลด ก็เลยเก็บบ่งามแหน่เด้อจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ขอโทษขออภัยเด้อจ้ะเด้อ หน้าเฮาสิเอาอันขาตั้งกล้องมาเก็บให้เบิ่งดีๆ งามๆ เด้อจ้ะ ตอนเก็บไปก่อนจ้ะ น่ะ ขี้มูกย้อย ฝนตก ตกขี้มูกย้อย เก็บในนี่ โอ้ย นี่จ้ะ เบิ่งเพิ่นออกเนี่ย ออกเป็นกอเป็นกอ แท้ออกแล้วจ้ะ นี่นี่นี่จุ่มดอกไม้นี่บ่เห็น เกือบเหยียบจ้ะพุ่นน่ะ
แม่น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 
แม่นเบิดพุ่นน่ะเกือบเหยียบ
แม่น
จ้ะเกือบเหยียบเพิ่น โอ้พุ่นจ้ะเลี้ยงเป็นแถวไปพุ่น แม่นเบิด นี่ ตาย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  งามจังงามว่ะ งาม สะอ่อนจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะสะอ่อนในความงามของเพิ่น เห็ดนี่เพิ่นคือออกได้งามแท้จ้ะ แต่ว่าเวลาลวกเวลากินเพิ่นอันนั้นจ้ะเพิ่นยุบเนาะ เพิ่นหั้งยุบเห็ดอันนี้น่ะ เก็บไปหลายๆก็ยุบจ้ะ ได้หน่อยนึงหั้นนะ ยามเฮ็ดกินนะ เฮาเอาไปอันนั้นเด้อจ้ะ ส่วนมากเฮาเก็บไปเฮ็ดอันนั้นกิน เฮามักทอดใส่ไข่ หมกก็ได้จ้ะหมกก็แซ่บ แต่ฝรั่งฝั่งโขงเรามักกินไข่ทอดไข่ แซ่บดีโอ้อันนี้น้อยๆบ่เอา เอาแต่ดอกงามๆค่ะ ใบสนจ้ะ ใบสนหมากสน หลายคัก เฮ็ดมือเดียวจ้ะพ่อแม่พี่น้องจ้ะ เฮ็ดมือเดียว
ขาตั้งกล้องไม่เอามา
ขาตั้งกล้องปกติ ก็อันเสียบใส่กระเป๋าอยู่ขาตั้งกล้องน้อยนะ แต่หั้งเอาออก
มือเอามาบ่พอเห็ด
เมื่อมาบ่พ้อเห็ดก็เลย บ่อยากเอาเพิ่นมาจ้ะ พู้นน่ะแม่พี่น้องจ๋าเบิ่ง
มือเอามาบ่มีเห็ดก็เกะกะติ <laughs> โอ้ยมือพอเห็ดแล้วเสียดายตั้งกล้องนั่งเก็บให้เบิ่งงามๆ
เออ ตั้งกล้องนี่คันตั้งกล้องนั่งเก็บนี่งามคักงามแน่เลยล่ะนี่
เออ ตั้งไว้บนเดียวนั่งย่างเก็บ
ไม่เสียดาย
ให้พี่น้องเบิ่ง
พู้นน่ะจุ่มนี่นะ เงานี่นะ โอ้ เป็นอันนี้เลย แล้วก็ มาหักขี้ดินออกจ้ะ โอ้ยปวดขาให้ยืนเนี่ย โอ้ คุณประกอบแล้วไปเคลียร์อีหยังมาไปงามกระเดียกกระดอแทนนั่นนะ พู้นน่ะ ตาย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  โอ้ยตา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 ยพู้นน่ะ โอ้โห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  แม่พี่น้องจ๋า โอ้ ตรงนี้คืองามแท้ โอ้ ตรงนี้คืองามแท้พ่อมึง สุดยอด
เหลืองเลย เหลืองครับ
เหลืองเออเฮอเลย โอ้ นี่แหละ เขาฮ้องทองคำในดินน่ะ เห็นบ่นี่ อือหือ ทองคำในดิน โอ้โห แผ่นดินทองคำ งามปานนี้ แผ่นดินทองคำ งามคักพ่อแม่พี่น้องจ้ะ คิดฮอดแม่ใหญ่ลอยจ้ะ ฮอดแม่ใหญ่ลอย พุ้นน่ะ ดึงเอา ดึงเอาเลย จ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ งามคักงามแน่ พุ้นน่ะ เต็มกะต่าอีกคือเก่าจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า พุ้นน่ะ ป๊าด ยังไงก็ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงด้วยนะจ๊ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ที่แน่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของฝรั่งฝั่งโขงนะคะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า วันหน้าจะพาไปทำอะไรอีก ติดตามดูติดตามชมฝรั่งฝั่งโขง คอยเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันเด้อจ้า พ่อแม่พี่น้องจ๋า มาเบิ่งฝรั่งฝั่งโขงเก็บเห็ด เมืองนอกเมืองนาก็มีเห็ดมีหอนเก็บคือประเทศไทยเฮาเนาะจ้าเนาะ เบิ่ง หาอยู่หากินจ้ะ คือบ้านเฮาล่ะจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ้ะ ยังไงก็เป็นกำลังแรงใจให้ฝรั่งฝั่งโขงแน่เด้อจ้า ไปละจ้า บ๊ายบาย เต็มกะต่าน้อยเฮาคือเก่าจ้ะ พ่อแม่พี่น้องจ๋า